สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์นะคะ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีกุมภ์ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ค่ะ การทำนายจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงนะคะ ช่วงแรกเป็นคำทำนายสำหรับคนที่โสดหรือว่ามีคนที่คบที่คุยอยู่แต่ว่าสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงที่สองค่ะ เป็นคำทำนายสำหรับคนที่มีคนที่คบแล้วหรือว่ามีแฟนแล้วนั่นเองนะคะ ช่วงสุดท้ายนะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่อยู่กันแบบเป็นครอบครัวหรือว่าแต่งงานแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสดเลยนะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ คนโสดได้ไพ่สองถ้วยค่ะ ตามมาด้วยไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่เก้าเหรียญค่ะ คนโสดนะคะ เดือนนี้ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์ของคุณเป็นคนที่เด็กกว่าอายุน้อยกว่านะคะ เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็จะเป็นคนที่สดใสร่าเริงใจดีนะ แต่ว่าจะทำอะไรค่อนข้างช้านะคะ ชาวธาตุน้ำก็คือคนที่เกิดในราศีมีน กรกฎ หรือว่าพิจิกนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ยมาจริงจังกับคุณเลยนะ เดือนนี้มาแบบทุ่มเทเต็มที่เปิดใจเต็มที่แสดงถึงความรักนะคะ บางคนอาจจะตัดสินใจคบกันก็ได้ไม่แน่เหมือนกันนะคะ เอ่อ เพราะว่ามีไพ่ของความรักเกิดขึ้นนะคะ ไพ่สองถ้วย บางคนอาจจะตัดสินใจที่จะไม่โสด แต่พอดีว่ามีไพ่ตัวนี้ขึ้นมาด้วยนะ ไพ่เก้าเหรียญ หมายความว่าเดือนนี้ค่ะ คุณก็รู้สึก ถึงความรักเหมือนกัน แต่บางคนอาจจะตัดสินใจยังไม่คบก็ได้นะ เพราะว่ายัง ยังรู้สึกว่า เป็นโสดก็ยังดีอยู่นะ สำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ก็ยังโสดยังแบบสบายๆนะคะ รู้สึกว่าเป็นคนที่โสดแบบมีความสุขนะคะ สำหรับบางคน หรือบางคนอาจจะเออเจอแล้วรู้สึกถูกใจเป็นไปได้ที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ แต่ยังไงมีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ เดือนนี้ราศีกุมภ์มีเสน่ห์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันค่ะ ไพ่คำแนะนำได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ หนึ่งไม้เท้าอ่ะเป็นไพ่ของการเริ่มต้นนะคะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณตัดสินใจนะคะดีๆนะคะ การเริ่มต้นกับสิ่งดีๆกำลังเริ่มนะคะกำลังรอคุณอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ก็ขอให้คุณเอ่อเริ่มต้นที่จะเรียนรู้นะคะสำหรับบางคนที่ตัดสินใจแล้วนะ เรียนรู้แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ ก็ขอให้คุณสมหวังในความรักนะคะสำหรับใครที่มีคนเข้ามาแล้วจะตัดสินใจที่จะคบกันในเดือนนี้ค่ะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะสำหรับคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ใครที่มีแฟนแล้วมีคนคบแล้วนะ เดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะโทษนะคะคนมีแฟนเดือนนี้ได้ไพ่หกถ้วยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่หกดาบนะคะ แล้วก็ไพ่เดอะมูนนะคะ เดือนนี้นะคะ เป็นไปได้ว่าคนที่มีคนที่คบที่คุยแล้วนะ อาจจะต้องกลับเข้าไปอยู่ในบรรยากาศเก่าๆนะคะ หรือไปเจอเพื่อนเก่านะคะ แฟนเก่าแบบนี้เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ เป็นไปแบบที่ยังไม่ได้ดั่งใจคุณน่ะ คำตอบที่รอคอยนะคะ ยังต้องรอต่อไป ยังไม่ได้คำตอบ ยังไม่ถึงจุดหมายที่ ที่คุณคิดไว้นะคะ บางอย่างยังดูคลุมเครือ ยังดูแบบไม่ค่อยชัดเจนนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนของการที่รอคอยแล้วก็ค้นหาคำตอบแต่ก็ยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันค่ะ ไพ่คำแนะนำนะคะ ได้ไพ่ ห้าถ้วยนะคะ ไพ่ห้าถ้วยอ่ะเป็นไพ่ของเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ จริงๆมีสองถ้วยอยู่เบื้องหลังแต่ก็ มาคิดเสียใจกับสิ่งที่สูญเสียไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ไพ่บอกว่านะคะ ให้คุณนะคะก้าวไปข้างหน้านะคะ เอ่อคุณอย่ามัวไปเสียเวลากับ เอ่อเรื่องราวในอดีตนะคะ อดีตจำไว้เป็นบทเรียนได้ แต่มันเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ มือที่ฉุดรั้งเอาไว้ไม่สามารถที่จะก้าวออกไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้คุณก้าวออกไปนะคะ จาก จากสิ่งที่มันเป็นความทุกข์ความเสียใจ ซึ่งมันแก้ไขไม่ได้ ให้คุณจำไว้เป็นบทเรียนนะคะ จำไว้เป็นบทเรียนแล้วก็พยายามทำวันข้างหน้าให้ดีนะคะ ไม่ให้มีความแบบจะได้ไม่ต้องมาเสียใจแบบนี้นะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ สำหรับคนที่มีแฟน มีคนที่คบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ใครที่ อยู่กันแบบเป็นครอบครัวหรือว่าแต่งงานแล้วอะค่ะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ได้ไพ่ห้าถ้วยนะคะ ราศีกุมภ์เดือนนี้ได้ไพ่ห้าถ้วยกัน เยอะเลยนะ สำหรับคนที่มีแฟนก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าไปอยู่ในไพ่ของคำแนะนำ รู้สึกว่าเรื่องราวในอดีตอาจจะกลับมาหลอกหลอนคุณหรือเปล่า หรือว่าทำให้คุณต้องมาคิดมากนะ ตามมาด้วยไพ่สองเหรียญนะคะ แล้วก็ราชินีถือเหรียญนะคะ คุณเอาแต่วนเวียนคิดกลับไปกลับมานะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วก็เหมือนกัน มันมีเรื่องราวที่มันไม่โอเคอะที่ผ่านมานะคะ คุณก็กลับไปหวนคิดนะคะ ไปเศร้านะคะ ทำให้เหมือนความสัมพันธ์ของคุณมันก็เลยจืดชืดนะ แล้วก็ไม่ค่อยมีการแสดงออกถึงความรักกันเท่าไหร่นะคะ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความนิ่งนะคะ คุณได้แต่เฝ้ามองอ่ะ เหมือนกับคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะแสดงออกยังไง หรือว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงต่อนะคะ เป็นช่วงเวลาของการแบบ คิดวนเวียนกลับไปกลับมานะคะ แล้วก็คิดซ้ำๆอยู่แต่กับเรื่องเดิมๆนะคะ เดือนเนี้ยนะ เอ่อ จริงๆความสัมพันธ์ของคุณมันก็ยังอยู่ดีนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แสดงออกถึงความรักนะคะ ไม่ใช่เดือนที่ที่จะแสดงออกถึงความรักกันสักเท่าไหร่ บรรยากาศค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะ เฉยๆ แล้วก็ เหมือนที่บอกอะค่ะ คุณก็ไปคิดแต่เรื่องอดีต เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันดีกว่าว่าไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนที่แต่งงานแล้วค่ะ คุณได้ไพ่เจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบเห็นไหมคะ สุนัขจิ้งจอกนะ ฆ่าไปนะคะ แล้วก็แอบนะ มีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่แอบซ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องของ ไพ่ใบนี้เปิดขึ้นมาเนี่ย เป็น เป็นไพ่ของการที่ทำอะไรลับหลังนะคะ แอบทำอะไรลับหลังนะคะ แต่เมื่ออยู่ในไพ่คำแนะนำนะคะ ก็ขอบอกว่านะคะ การที่จะอยู่เป็นครอบครัวนะคะ การที่เราแต่งงานแล้วค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ควรจะชัดเจนนะ มันไม่ควรที่จะมีอะไรที่จะเป็น เป็นการทำอะไรแอบทำแบบนี้นะคะ ซึ่งทำไมถึงต้องแอบ เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องปกติก็คงจะไม่ต้องแอบนะคะ ความชัดเจนความจริงใจในความสัมพันธ์เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ที่จะไม่ทำให้เกิดปัญหาตามมานะคะค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ